You get
Four each day.
Aw.
What you mean?
Mm, nothing.
เดี๋ยวไปหาผักหาผักหาผัก อ่าพับพลี เจ้าหนูแฮมสเตอร์น้องณลิน <laughs> อ่า เลิกนี่ณลินไม่ได้ไปเรียนค่ะวันนี้ Storm coming ลมแรง ครูโทรมาบอกว่าโรงเรียนหยุดค่ะ สวัสดีค่ะก่อนลูก สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ Thank you, my love. Oh, puppy.
He's so cute.
เรียนหาอาหารให้เจ้า puppy หนูแฮมสเตอร์ Good job, my love. Very good job. เศร้าๆนี่ยังดูดีอยู่นะคะ เดี๋ยวบ๊ายบายค่ะรอดูบ๊ายบายค่ะ
Here.
เนี่ยทยอยออกมานิดแล้วค่ะ ของเล่น
I put some food there, so
That very good, darling. Thank you, sweetheart. Thank you. ปิดลูกปิดปิดทับ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ Oh, that's very good girl. Oh, she take care. Look at that. So good. Very good girl, dear. Very good girl.
Don't have anything. Okay,
I can do
See, see.
tap again.
it again.
Do it again. You have three more taps.
Okay.
พอณลินเป็นไอ เป็นหวัด
Please be a winner. I just need one.
ก่อนวันคริสต์มาส หมดสภาพ
It's not gonna be. Not again. Okay, you got two more.
ตำหัวผักกาดค่ะนี่กินตำหัวผักกาดใส่อันเส้นขนมจีนมาเปิด
อือหือ
นี่ กรอบกรอบ หัวผัก หัวผักหยังบ่รู้ชื่อบ่จำชื่อบ่ได้ตรงนี้สีขาวตรงนี้จะเป็นสีม่วงม่วงประมาณเนี้ย อืม เดี๋ยวจะตำกินแซ่บๆนะ คล้ายๆเส้นขนมจีนโอ๊ย <laughs> คล้ายๆเส้นมะละกอกรอบหวาน เดี๋ยวจะตำละ ต้มเส้นขนมจีน กินกับตำหัวผักนะคะ เส้นขนมจีน เส้นขนมจีน แล้วก็เนี่ย หัวผัก เตรียมพริกจักเม็ดวันเนี้ย นะคะพริก ได้แล้วได้แล้วเส้นขนมจีนของเรานี่นะคะต้มแป๊บเดียวก็ได้กินแล้วเนี่ยจ้า เดี๋ยวเอาน้ำออกเลย ปิดไฟแล้วก็ยกไปตวงเอาน้ำออก เราก็จับเส้นขึ้นค่ะ ลูดน้ำออกค่ะ จับตามใจรถค่ะ จับแบบได้ก็ได้ค่ะ มาแล้วนาลินพุ่นนะของมักเพิ่นมาแล้วพุ่นนะเพิ่นน่ะ โอ้ยว่าจะเส้นขนมจีนนี่มาโหลดมักแฮงมักหลายฝรั่งน้อยเนาะ
What are you
I make salad.
making? Like what kind of?
อาอาอา อา
I'm not eating. How do you do it?
Mommy just make like that
How do you do that?
like that and take water out.
Can I do it?
No.
Why?
You don't get ไป อืมโยนลงไปยั่วยั่วน้ำส้มตำแล้วก็เอาเส้นหัวผักเขาลงไป เห็นไหม เนี่ยค่ะยั่วยั่วเลยทีนี้เห็นไหมลิ้นชิมเนาะค่ะเนาะอ่า What do you think? Perfect. อือหือแล้วก็ขวดลงจานเลยทีนี้ขวดลงจานเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวจะขวดลงจานอืมหอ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 มเรียบร้อยค่ะ นี่เรียบร้อยซิมเบิ่งเด้อฝน eat too, darling.
Mm. Good, good.
Oh my god, heck.
Oh yeah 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 yeah.
April help. April help again.
Oh yeah. สองพี่น้อง โอ้ยเนาะคัก หลาย
Put that into your mouth. <laughs> Thank you.
แซ่บแต่ที่แซ่บ
Oh my god.
Oh, you got a bigger piece.
ซีซีเอาแคบหมูมาอีกนะ
Hmm?
โอเค darling
Why is this brown?
โอเค That's fine.
เปิดยากแท้อะ เผ็ด
ใส่พริกหาหน่วย พริกหาหน่วยเลยทีนี้
Look at this!
ใส่พริกหาลูก
Wow, you got a big piece. Yeah, April, that's how you're supposed to do it.
โอเคได้ที่เดียว
Wow.
It's my plate.
Yeah, that's good.
สามแม่ลูกช่วยส้มตำหัวผักกัน วันนี้ โอ้ยนาดินกับไอ้แฮะไอ้แฮะไอ้แฮะเนาะมักพริกเขา
So, April, look, look at my plate.
ส้มตำหัวผักแซ่บอยู่เนาะ
Mm-hmm.
อืมโอเค bye bye เจอกันคลิปหน้าแล้วค่ะ วันนี้สามเช้านะคะ สาวคนโตลูกเล็ก
Bye.
เจอกันคลิปหน้านะคะแซ่บค่ะส้มตำหัวผักไปแล้วโอ๊ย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  <laughs> ไปเลยเนาะเจอกันคลิปหน้าค่ะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตามให้น้ำเนเด้อ บาย